สำหรับกีตาร์ราคาไม่เกินหมื่นนะครับผมว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกชัยรัตน์นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาทดลองกีตาร์คลาสสิก ยี่ห้อ Gotar รุ่น G4 ที่ร้าน World Music นะครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นนะครับผมรู้สึกว่าตัวกีตาร์ตัวนี้เล่นง่ายมากๆ touching กดง่าย และเสียงดีแล้วก็เห็นบอกว่าเป็นรุ่นยอดนิยมที่คนซื้อเยอะที่สุดในร้านรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับสเปคกีตาร์ตัวนี้นะครับเป็น top solid ไม้หน้าเนี่ยเป็นไม้ซีด้าซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วผมชอบเล่นกีตาร์ไม้ซีด้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ากีตาร์ไม้ซีด้าเนี่ยเป็นไม้ที่แบบว่าดีดและเสียงออกดี ถ้าใครที่ซื้อกีตาร์นะครับแล้วชอบ character เสียงดัง เสียงออกตั้งแต่แรกที่เราซื้อเลยเนี่ยแนะนำให้เป็นกีตาร์ไม้ซีด้าตัวนี้เลยครับ สำหรับกีตาร์ราคาไม่เกินหมื่นนะครับผมว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะครับตัวนี้